ทุกอย่างก็ใช้ถุงนะ ทำอะไรก็ไม่รู้อะ ถุงก๊อบแก๊ป เมจิก จะลองทำที่ซับเสียง ไม่รู้ว่าใหญ่พอไหมนะ ก็พอได้ ปิดพัดลมก่อนลมแรงมากเลย วงกลมให้เป็นวงกลมพับครึ่ง ไอ้ลิงนี้ทำให้เสียงมันโน้ตมันชัดนะ จากที่มัน เสียงมันกระจายอ่ะพองพองพอง ทำให้เสียงมันชัดขึ้น เสียงโน้ตมันชัดขึ้นนะฮะ ถ้าไม่มีเป็นยังไง ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ มีความแตกต่างนะ พอซับเสียงปุ๊บ มันจะเงียบลงอ่ะ เสียงมันจะเพราะขึ้นหรือเปล่า เสียงแบบว่าโน้ตมันชัดเนี่ย จากที่มัน พองพองพอง มันก็จะตุ่มตุ่มอย่างเงี้ย คล้ายๆกับอย่างเงี้ยนะ ตุ่มตุ่มตุ่ม กล่องชุดจริงก็มีนะ เอาไว้มิวเสียง โอ้ยหาไม่เจอ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่บางทีทำแล้วมันต่างนะ เสียงแบบ mute ให้มันแบบไม่กระจายเสียงมันจะเพราะขึ้นนะ อันนี้สามพยางค์นะ สามพยางค์หมายถึง อันนี้คาเบต สองชั้นคาเบตหนึ่งชั้น คาเบตหนึ่งชั้น เบตสองชั้น สามพยางค์ หนึ่งและสองและหนึ่งและสามพยางค์ ไม่เห็นไฮแฮทนะ จึกใส่แล้วมันสวยขึ้นนะแต่ไม่รู้ว่ามีผลต่อเสียงเปล่านะเสียงดีขึ้น บ๊ายบายแค่นี้ก่อน